วันนี้นี่คันนี้ลูกค้าเก่าเจ้าประจำคันนี้ปี 2010 คันนี้เป็น 883 Super Low ปี 2010 จูนกล่องดำ fuelpak3 ตัว 4 พิน วันนี้มาเปลี่ยนสายคันเร่ง เดี๋ยวลองมาถามเขาดูว่ากล่องดำกับรถปีเก่าเป็นยังไง
จากเดิมนี้โอ้โห
แป๊บ
เอาจริงก็อัตราเร่งดีขึ้นมากนะครับแล้วก็พวกไออาการตดหายไปเลยครับ
เอางี้ก่อนที่จะใช้กล่องจูนเลยก่อนที่ผมจะจูนให้
ใช่ ร้อนนี่ร้อนเลยอันดับแรกแล้วก็มีตด
แล้วรอบเครื่องบิดติดมือไหมอะไรยังไง
เล็กๆแล้วก็อันเนี้ยตอนเนี้ยบิดแบบมาเป็นมาเลยแล้วก็ช่วงต่อเกียร์พี่เปลี่ยนเกียร์นิ่มเลยแบบลื่นๆดีเลยอะ
ลองหมดทุกเกียร์ยัง
แต่ว่าไม่สุดพี่23มาได้อยู่
เคย
23มาสุดอยู่
ซัดยาวๆแบบว่ามันได้เท่าไหร่ยัง
ยังเหมือนกันพี่ยาวๆแต่ว่าเคยลองวิภาพวกเกียร์สี่อย่างเงี้ยพอได้อยู่พี่มาอยู่รอแป๊บๆเลย
มากว่าเดิมไหม
มา120นี้แป๊บๆเลย120 103นี่แป๊บเดียวพี่มา ว่าจะลองออกต่างจังหวัดดูสักรอบเหมือนกัน้พี่
แล วนึกยังไง เคยรู้เรื่องกล่องมาก่อนไหม
กล่องไม่ค่อยมีความรู้เรื่องกล่องเลยพี่
แล้วเคยก่อนจูนศึกษาไหมว่าต้องกล่องอะไรดีกล่องส้มกล่องฟ้ากล่องนู่นนี่นั่น
ก็เห็นเขามีก็กล่องส้มนะแต่ผมมาเห็นกล่องดำที่ว่ามันเข้ามือถือได้ไงพี่แบบดูรอบดูอะไรได้เงี้ยก็เลยสนใจ
แล้วนึกไงเอาตัวนี้ เพราะโดยปกติแล้วรถยุคนี้ปีนี้ ยังไงก็ต้องกล่องส้ม
กล่องส้ม ใช่ <laughs> ไม่ ผมว่ามันต้องหาคนจูนจบยากเลยพี่กล่องส้มอ่ะ และอันนี้ผมว่ามันกล่องใหม่มันน่าจะ work กว่าว่า
แล้วคิดว่าผมจูนจะจูนได้เหรอ
มันน่าจะ เอาผมเห็นพี่จูนไปตั้งหลายคันแล้วก็ต้องลองดูพี่แต่ผมว่ามันโอเคเลยนะจริงๆแล้วอ่ะพอจูนเสร็จอะพี่
แล้วเคยลองเล่นเองยัง
ยำเหมือนกันพี่ว่าจะลองแบบ auto tune เล่นๆดูอยู่
แล้วคราวนี้ ข้อดีกล่องมีอะไรบ้างตั้งแต่ใช้ไป
ดูโค้ดได้เว้ย ดูโค้ดแล้วลบโค้ดผ่านมือถือผมเคยลบอยู่อันเนี้ยแล้วก็ ดูรอบดูเซ็นเซอร์ O2 ดู ไฟจุดระเบิดหัวเทียนไฟแบต
ถ้าเป็น
เพราะซึ่งของผมนี่ดูไม่ได้นะพวกรอบพวกอะไรไมค์ตัวเก่าอะพี่
โอ้ถ้าเป็นกล่องส้มนะ
ใช่ใช่ความร้อน
เก็บขึ้นหิ้งจุดธูปบูชาอย่างเดียว
ได้อยู่ ใช่ใช่อันนี้เล่นลูกเล่นเยอะพี่เล่นอะไรได้อีกเยอะเลยจริงๆแล้วผมเข้าไปดูเล่นๆอยู่
ใช่ โอ้ ราคาก็ไม่หนีกันดีขนาดนี้ทำไมไม่รู้จักใช้กัน
ใช่ใช่ผมว่า แถมไม่ต้องขึ้น dyno ด้วย
ใช่
อันนั้น dyno อย่างเดียว
dyno คือตัวนั้นอ่ะที่มันต้องขึ้น dyno อ่ะเพราะว่ามันต้องจูนผ่านคอมแล้วคอมมันอยู่กับ dyno
ใช่ใช่พี่แล้วเจอช่างไม่จบก็ไม่จบนะนั้นนะผมว่า
คือมันก็ต้องขึ้น แต่ถามว่าจูน dyno จบไหมจูน dyno ก็ไม่ได้บอกว่าจบ จูนแล้วจบนะ
ใช่มันก็ดีอาจจะดีขึ้นเหมือนกันพี่ dyno ใช่
ใช่ดีขึ้นแต่สุดท้ายมันก็ต้องมา test กันบนถนน
อยู่ ที่บนสนามจริงนั่นลงถนน
มัน test กันการใช้งานจริง การใช้งานจริงจากเดิมบิดอั้นรอรอบเกียร์ต่อเกียร์รอวูบสะดุดไม่ติดมือ ถ้าจูนแล้ว ทุกอย่างมันต้องติดต้อง smooth ก็คือ1ไป2 2ไป3 3ไป4 4ไป5แม่งต้องแบบ
ตึบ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 
ฟืบตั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 บไปเลยไม่ใช่แบบป้าพอสับเกียร์ปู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 
แล้วยิ่งผมเพิ่งเปลี่ยนสายเร่งไปเมื่อกี้ลองไปซัดดูโห เกียร์ต่อเกียร์อะไรพี่
มีสายคันเร่งใหม่ด้วย
ดีกว่าเดิมอีกใช่ใช่ตอนแรกผมสนิมกินแล้วแรก
ไม่ต้องกลัว สนิมแล้ว ก็ถึงแต่สายมันไม่ใช่สายเลส
โอเค
สลิงมันอ่ะอันนี้ไม่ใช่เลสแต่ถามว่าก็นู่นน่ะอีกนานน่ะ
ใช่ใช่พี่โอ้ยสายมันจริงๆไม่ได้พังง่ายหรอกผมว่าเบอร์ไอ้นั้นสายเดิมติดโรงงานเนี่ย
อีกนาน แล้วคันนี้เนี่ยทำเดิมเก็บไฟใหม่ทั้งคันแล้วเนี่ย จิ๊บเลย
เดี๋ยวรอพวกมาคนหลัง เจ้าเดิมนี้พี่ผมว่า
แล้วเก็บไฟใหม่แล้วเป็นไงบ้าง
ไฟไม่ค่อยไม่มีปัญหาเลยพี่โอเคนะไฟติดทุกดวง เรียบร้อยเลยอะ อย่างกับออกศูนย์มาเลยพี่
พูดไปนู่นเดี๋ยวคนเข้ามากันเยอะแยะอีก เดี๋ยวก็มาแห่กันมาอีก
<laughs> เรียบร้อยจริงร้อยจริงพี่ว่าตอนแรกผมมันโชว์ปลั๊กโชว์อะไรเยอะไง
เปลี่ยนแฮนด์โกเนี่ยชอบมากเลยตรงเนี้ย ขี่เหมือนแบบ
ขับดีพี่ครับ
จิ๊กโก๋จริง
อย่างผมก็ไม่ได้ขับเร็วไงก็เออเกียร์นี้ก็โอเคอยู่
แล้วท่อไอ้ไพทอน
ตอน
ตรงยุคเลย เพราะกว่าเพราะพอๆกับ Screaming นะ
แต่ว่าแหบ
ถ้ายุคนั้นก็เป็น Screaming แล้วก็ไพทอนเนี่ยแหละ แต่พอมาเป็นพวก
สแลชคัตแล้วอะไรอย่าง
2010 ขึ้นมานี่ก็จะเป็นไอ้พวก2012 13จะเป็น Bend and High แล้ว
ไวน์ไฮใช่พี่
มันก็จะไม่คลาสสิกแล้ว
ช็อตพวกอะไรพวกนั้นใช่
ใช่มันจะเป็นทรงซิ่งๆไปหมดแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าแวนไฮก็มี slip-on เหมือนกันแต่ว่ามันใหญ่กว่านี้มันใหญ่กว่าหน่อย
slip-on มันใหญ่กว่านี้
มัน 2.5 ป่ะผมจำไม่ชัวร์เหมือนกัน
มันคือ slip-on มันคือ short shot คือ short shot ที่มีแต่ปลายสำหรับคนที่
ใช่ใช่
ไม่อยากเปลี่ยนทั้งใบ อยากลอง
เบาเบากว่าหน่อย
แต่พอสุดท้ายแล้วผมบอกเลยเสียตังค์2รอบ สุดท้ายแล้วก็ต้องเล่นเต็มระบบ
ฟู
ใช่
ฟูเส้น
แต่ถ้ายุคนี้มันต้องอย่างนี้ ลั่นๆมันเสียแสบแก้วหู อันนี้เรียบร้อย
ครับผม
โอเคมีอะไรเข้ามาได้
แวะไปใช้บริการใหม่พี่ครับผม
อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกัน
ใกล้ๆเลยดีกว่า
แต่เข้ามาก็ต้อง
โทรบอกนิดนึงครับ
บอกกันนะ บางทีผมไม่อยู่ เพราะว่าที่นี่มันไม่ได้เปิดเป็นอันนี้มันเป็นหลังลับ แบบที่รู้ๆกันอยู่
ครับพี่
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ